ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้บ่มาตกปลา มื้อนี้มาลงด่าง เดี๋ยวดิใจเย็น กำลังเก็บแล้วครับกลับบ้าน พอแล้ว อือ น้ำมาเลยครับผมตื่นๆ มื้อนี้มาแปลกครับบ่ตกปลา มื้อนี้มาลงด่าง ติดปลาไหลครับ สองคนครับโปรดบ่เมิดครับผม เอิ้นลงมาซอย <coughs> น้ำเพียงเขาครับ สบายเลยมื้อนี้ แต่มึงดู เอาอยู่บ่ซ็อกเกอร์
ซ็อกเกอร์
โอ้ดอกนี่ซ็อกเกอร์ซ็อกฉี่
ซ็อกเกอร์ไฟไหม้เสียไปลาบ
นี่ครับผม เออซ่าไอ้ที่เปิดถุง ครับผมเตรียมถุงแล้ว
บู
ดึกกันฟังเลยจะบ่ต้องเอาแม่มันนี่
เอาเนี่ยลาบช่วยกัน
โอ้ข่อยยังได้ตัวตัวขานี่ว่าหั่น
มาแม่แล้วกะเลย
ตัวบักไงเนาะ
เนี่ยคือบ่ปวดมาแตะบุญเลยป่าไหม ปวดมาแตะบุญเลยไหม
ดังหัวเดียวสี่คนครับ เอเล่
ใส่สิบสี่
สิบสี่เส้น
น้องอิดบอกเลย เว้ย ไปปวดทางหลังนะ เอาไปขึ้นฟังเอาไปขึ้นฟังจะปล่อยลงน้ำเลย ขี้เดียดมันวะ
ไปมันขึ้นตัวเนาะ
มันพันลุกเลยเดี๋ยวนี้
ไป
โอ้ยว่าบาป
ว่ามึงคือบ่กินเลยผีเลยเสือกันบาดคอเลยไป
<laughs>
ขาแมวแค่นี้มึงจิกนี่
ว่าแต่บักหอยนั่นเขายังกินนะบักหอยอันน้อยๆ
โซจิลี
เลอเสือดีเอาซื้อมามันคอเลย
มีแต่แก้วแล้วกิน
มันเหลือเกี่ยว
หมดแล้ววะ
พูดเลยหาม
เดี๋ยวตัวหนึ่ง ให้ผมถือแล้วครับ เก็บมาเดี๋ยวครึ่งเกินครึ่งแล้วผม
โอ้คิดฮอดหลวงตายเลย
นี่ครับผม ตัวใหญ่ๆ
ให้
อันนี้
มันว่าญาติได้ไปบืนเสียกข้อเสียก
อันอันนี้อัน อันนี้สิบสองโมเมนต์ดิ
เออ
ของข่อยของข่อยสิบสี่ดาวหัว
พ่อมาย่านแบตบ่มีย่านรถ
เก็บไปแล้วครับหัวหนึ่ง
ย่านรถปั่น แบตเบิดอยู่หม่องโน่นนั่นพอดีโน่นสะพานนั่นพอดีเออจ่ามา
ไปล่างแฟบออกมาได้มอง
เอา
ไปอาทิตย์หน้า
แม่งบาดนี่
เต็มถุงเอาอยู่ว่ารุ่นนี่
ไปหยังตัว
ตัว
ใส่นี่
น้อยๆนั่น
น้อยปล่อยทิ้งแล้วตัวน้อย
ปล่อยมันขึ้นให้มันใหญ่
เพราะบางหันตาซ้ำฝ่ามือยังบ่สิเบิดแล้วก็ไปใหม่
ได้แต่เพียนบ่สิบสี่อ่ะ
โอ้ ได้อยู่ตัวหนึ่ง
ไอ้ตัวนึง
<laughs>
ให้มาหาเฮ็ดสมมติ
ตะเพียน
เข้มแล้วผมไม่เอา
ปลาในยังบ่เอาเนาะ
ที่เรียกเป็นปลานิ่นเต็มถุงเลย
ปลาในได้สองตัวบางไงยังบอกเนาะไข่เต็มท้อง
ถือว่าในวะ
โอ้ถือสองตัวปลากินมันเลย
คือเอานะ คือเอานะ
ว่าเขียนไข่มันหลายคนเล็ดตัวนี้
โอ้ยเขาบอกคนอื่นเขาเอาไปคือเขา
คนบางบางคนนั่น พระเจ้ามาย่างกันออกกำลังกาย
มันติดแล้วมันไปโหลด แล้วเขาก็เอาไปคือเขาเลย โลภเนาะ
พูดไปปลดข้างหน้า
เอาไม่ออกก็เริ่มแม่กันไปปลดปลา
เดี๋ยวมันตีตีน ของตีน
เอาไม่ออกให้ป้าน่ะ
ข้างล่างมีแต่เถียงปลากับเอเล่ อือซาเลยเถียงปลา นี่ครับผม
เดี๋ยวเลย เดี๋ยวน้ำเลย
เออตกเถียงปลาตีลังกาไว้อยู่นึงมา
ผู้ใด
ว้าย
พ่อเฒ่าเลย
อืม ปลากินมันมึงมา
ตกเถียงปลาตีลังกาอยู่นึงเว้ย ว่าเป็นเขาไปไล่ปลา ว่าเป็นเขาไปไล่ปลาให้ยังไงตกเขียงปลาเล่นวะเนี่ย
กลางขวางหญ้านี่กลางขวางปลาป้านี่ยางเขาในปลานี่แตกบึ้ม
นั่นพ่อป้านั่นมีแต่ปลานิ่นเลย
เพราะว่าปลามันกัดเห็นเยอะ ไม่ได้พัดปลาคอมันได้
ได้ปะ
ได้แล้วนะ
ข่อยเหยียบอยู่ตัวหนึ่งวะ
เฮ้ยมันมองธรรมดาได้เนี่ย
นะกูมากูมา เดี๋ยวแล้วครับมืดละ
มองปลาคอถึงมองเฉยไป ปลาเบ็ด
หิวสองคนครับผม
เย้แม่นมา
แมน หิวสองคนครับ นี่ครับผมตัวหนึ่ง ใส่งามๆ เป็นตะกินครับน้ำสะอาดมึงนี่ เป็นอ่าง
เซลฟี่ว่ะดู
ครับผลงานป่าร่วมครับผม
ปาด
เดี๋ยวแก้วกัน เช็ดมือก่อนเดี๋ยวกล้องเปียก <laughs> นี่ครับผมผลงานปลารวม อันนี้ด่างสิบสองครับ สิบสองเส้นครับถุงแดง อันนี้ของผมไปลงมาหันด่างสั้นสิบสี่เส้นครับ โอ้โอ้โอ้ คนนะขนาดตะเพียนเลย <laughs> นี่ก็ฝ่ามือ เฮ็ดหยังบ่นี่ เซลฟี่ โอ้ย ครับผมทีมงาน สอหากินมัน <laughs> ขอเท้า เป็นอ่างครับผม น้ำแห้งครับน้ำลงไหลเหลียน้ำบ่ไหล น้ำคอนๆอย่าเตะถึงเบ็ดเด้อล่ะปักตีนบ่แกะออกให้เด้อ นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศดีครับผม แดดร้อนๆครับลมวีวี ได้หลายครับเนาะ อันนี้ผู้แผนกเซลฟี่ <laughs> ได้ตัวใดทายตัวนั้น <laughs> กี่ได้หน่อยได้หลายก็ทายคือเขา
ลงได้บัด
<laughs> ของมักของมัก
ลงได้บัด
เอากลับไปไหนคิดอยากตอนเอากลับ เฮ้ยอยู่
หามุมเซลฟี่ หามุมโพส
คลิปนี้ฝาก กดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ลิ้นพัน <laughs> หนาวลงน้ำหนาว <laughs> ขอบคุณครับ